ฝนที่ตกลงมาในคืนหนึ่งทำให้บรรยากาศของเรือนจำกลางภาคใต้ชุ่มชื้น และเงียบสงัดแสงไฟสลัวที่ส่องตามแนวกำแพงสูงใหญ่สะท้อนกับพื้นน้ำขังเกิดเป็นเงาวับๆที่ชวนให้ทุกสายตาที่เฝ้ามองรู้สึกไม่มั่นคงคืนนี้เป็นคืนธรรมดาสำหรับเจ้าหน้าที่เรือนจำแต่กลับเป็นคืนที่ไม่ธรรมดาสำหรับนักโทษคนหนึ่ง ซึ่งชื่อของเขาถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์อาชญากรรมไทย เขามีชื่อว่าก้องภพนักโทษประหารที่ถูกจองจำมานานหลายปีหลังจากก่อเหตุสะเทือนขวัญจนคนทั้งประเทศต่างจำชื่อเขาได้ขึ้นใจก้องภพเป็นคนสุขุมเงียบ และไม่เคยแสดงออกถึงความหวาดกลัวต่อชะตากรรมที่รออยู่ข้างหน้า แต่ในใจลึกๆ เขาไม่เคยยอมรับชะตากรรมที่ถูกตีตราว่าต้องตาย หลายปีที่อยู่ในคุกเขาเริ่มวางแผนวางทุกก้าวย่างอย่างรอบคอบ ไม่มีใครรู้ว่าภายในห้องขังแคบๆและเวลาที่หมุนช้าๆเขากำลังคิดแผนการที่อาจไม่มีใครคาดถึง ความลับเริ่มขึ้นเมื่อเขาถูกมอบหมายให้ทำงานในห้องเก็บของเรือนจำซึ่งมีหน้าที่ประกอบและเคลื่อนย้ายโลงศพสำหรับนักโทษที่เสียชีวิตจากโรคภัยก้องภพสังเกตทุกอย่างทั้งขนาดน้ำหนักจุดที่สามารถซ่อนตัวได้โดยไม่มีใครตรวจพบเขาเฝ้าสะสมความรู้และค่อยๆ ต่อยอดเป็นแผนแหกคุกที่แม้แต่ในภาพยนตร์ก็ยังดูเกินจริง คืนวันที่ทุกอย่างพร้อมมาถึงก้องภพทำทีเหมือนคนล้มป่วยในเรือนจำเพื่อนนักโทษบางคนที่สนิทกับเขาถูกชักจูงให้ช่วยเหลือโดยไม่รู้แผนทั้งหมดเขาแสร้งเป็นลมหมดสติ และในเช้าวันถัดมาเขาใช้โอกาสที่มีนักโทษคนหนึ่งเสียชีวิตจริง ๆ เป็นเกราะกำบังโลงศพถูกนำเข้ามาในเรือนจำเพื่อใส่ศพก่อนที่จะส่งออกไปข้างนอกตามกระบวนการ ก้องภพฉวยจังหวะที่วุ่นวายลอบเข้าไปซ่อนในโลงศพอีกใบที่ถูกวางทิ้งไว้หลังห้องเก็บก่อนที่เพื่อนนักโทษ ซึ่งไม่รู้เรื่องทั้งหมดจะช่วยยกโดยคิดว่าเป็นคำสั่งของเจ้าหน้าที่ทุกขั้นตอนผ่านไปด้วยความใจเย็น และเยือกเย็นเขากลั้นหายใจอยู่ในความมืดทึบของโลงไม้ราวกับนอนรอความตายจริง ๆ เมื่อโลงศพถูกนำออกไปนอกกำแพงเสียงรถยนต์และเสียงเจ้าหน้าที่ที่พูดคุยกันกลายเป็นสัญญาณแห่งอิสรภาพก้องภพยังคงนอนนิ่งรอจนกระทั่งถึงช่วงเวลาที่เงียบสงัดที่สุดเขาใช้แรงทั้งหมดดันฝากโลงออกและคลานออกมาสู่อากาศอิสระของยามค่ำคืน ข่าวการหลบหนีของเขาแพร่สะพัดไปทั่วประเทศในเวลาไม่ถึงวันสื่อทุกช่องรายงานว่านักโทษประหารชื่อก้องภพแหกคุกด้วยโลงศพ ชาวบ้านบางคนถึงกับไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เผยแพร่พิสูจน์ให้เห็นว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจริง เรือนจำทั้งเรือนจำปั่นป่วนเจ้าหน้าที่ถูกสอบสวนว่าปล่อยให้ความผิดพลาดครั้งใหญ่นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรขณะที่ก้องภพหายตัวไปราวกับละลายไปในความมืดไม่มีใครรู้ว่าเขาจะมุ่งหน้าไปที่ไหน และจุดหมายต่อไปของเขาคืออะไร ก้องภพวิ่งหลบเข้าไปในแนวป่าลึกหลังเรือนจำเสียงฝีเท้าของเขากระแทกลงบนพื้นดินเปียกชื้นทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง และความกดดันเขารู้ดีว่าเวลานี้เจ้าหน้าที่เรือนจำคงกำลังตั้งด่านค้นหาตามเส้นทางหลัก แต่เขาเลือกเส้นทางเล็กที่ตัดผ่านป่าและหมู่บ้านเล็กๆ ที่แทบไม่มีใครสังเกต ในกระเป๋าผ้าที่เตรียมล่วงหน้าเขามีเพียงเงินเล็กน้อยที่เก็บสะสมจากงานเล็กๆ ในคุกและเสื้อผ้าที่นักโทษคนหนึ่งเคยซ่อนไว้ให้เขาสวมมันแทนชุดนักโทษที่เปียกชื้นแล้วโยนทิ้งลงในลำห้วยเพื่อไม่ให้ถูกตามรอยง่ายๆ ก้องภพหยุดหอบหายใจที่กระท่อมร้างกลางป่าเขานั่งกอดเข่าและคิดถึงทุกวินาทีที่ผ่านมาความเงียบงันรอบตัวตัดกับเสียงหัวใจที่เต้นแรงความเป็นอิสระที่เฝ้าฝันมานานอยู่ตรงหน้า แต่ในขณะเดียวกันมันก็คือจุดเริ่มต้นของการถูกล่าโดยเจ้าหน้าที่และตำรวจทั้งประเทศ เช้าวันต่อมาข่าวดังไปทั่วว่าก้องภพนักโทษประหารสุดอันตรายหลบหนีจากเรือนจำภาพใบหน้าของเขาถูกติดโปสเตอร์และกระจายไปตามสถานีตำรวจท่าเรือและสถานีรถไฟทุกแห่งประชาชนถูกเตือนให้ระวังหากพบเห็นให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันที แต่ก้องภพไม่ใช่คนที่จะยอมง่ายๆเขาติดต่อกับเครือข่ายเก่าที่เคยรู้จักสมัยก่อนถูกจับกุมคนเหล่านั้นยังคงเคลื่อนไหวในเงามืดพวกมันจัดหารถจักรยานยนต์ให้หนึ่งคันและเส้นทางที่ไม่มีใครคาดคิดก้องภพซ้อนท้ายเพื่อนเก่าไปยังจังหวัดห่างไกลก่อนจะเปลี่ยนเส้นทางหลายต่อเพื่อเบี่ยงการติดตาม ระหว่างทางเขาไม่อาจหลีกเลี่ยงความรู้สึกผิดในใจได้ภาพเหยื่อที่เคยสูญเสียจากการกระทำของเขายังคงตามหลอกหลอนราวกับเงาที่ไม่เคยเลือนหายบางคืนเขาฝันว่าโลงศพที่เขาใช้หลบหนีกลับปิดฝาแน่นและเขาถูกขังตลอดกาล การหลบหนีครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เขาเท่านั้นที่เดือดร้อนเจ้าหน้าที่หลายคนถูกพักงานครอบครัวของพวกเขาถูกชาวบ้านซุบซิบนินทาเรือนจำถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวดเหมือนไม่เคยมีมาก่อนก้องภพรู้ว่าเขาคือชนวนไฟที่กำลังเผาทั้งระบบ เมื่อเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ตำรวจก็เริ่มได้เบาะแสใหม่ๆ มีคนพบชายที่มีรูปร่างคล้ายก้องภพในตลาดมืดแถวชายแดนเขาพยายามติดต่อกับคนลักลอบพาหนีออกนอกประเทศ แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเสี่ยงหากถูกจับได้คราวนี้เขาคงไม่เหลือแม้แต่โอกาสหายใจ ก้องภพยืนอยู่ในมุมมืดของโรงเก็บของเก่าริมตลาดมืดกลิ่นควันบุหรี่และเสียงคนพูดจาต่อรองราคาสินค้าผิดกฎหมายดังเซ็งแซ่เขาสวมหมวกปีกกว้างปิดบังใบหน้าแสร้งทำเป็นเพียงแรงงานรับจ้างขนของแต่สายตาของเขากวาดหาคนที่เขานัดหมายไว้เครือข่ายลักลอบข้ามแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมและความลับรัดกุม ชายวัยกลางคนร่างใหญ่เดินเข้ามาพร้อมกับรอยสักเต็มแขนเขาเหลือบตามองก้องภพก่อนกระซิบเพียงสั้นๆว่าคืนนี้ออก แต่ราคาไม่ถูกก้องภพพยักหน้าเขายื่นซองเงินที่สะสมจากการแลกเปลี่ยนและช่วยงานเล็กๆในตลาดมืดให้ไปแม้จะรู้ว่ามันคือเงินก้อนสุดท้ายที่เหลืออยู่ คืนตกลงมาอีกครั้งฝนปรอยๆทำให้เส้นทางดินเละเฉอะแฉะรถบรรทุกเก่าๆที่ใช้ลักลอบคนและของเถื่อนจอดรออยู่ท้ายโกดังก้องภพปีนขึ้นไปนั่งกับคนอีก4-5 คนที่ไม่รู้จักกันต่างคนต่างเก็บเงียบราวกับแบกความลับที่ไม่อยากให้ใครรู้ ในขณะเดียวกันทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยพิเศษก็เริ่มไล่ตามเบาะแสอย่างใกล้ชิดภาพจากกล้องวงจรปิดในตลาดมืดเผยให้เห็นเงาของชายคนหนึ่งที่รูปร่างเหมือนก้องภพข่าวลือแพร่สะพัดว่าเขากำลังมุ่งหน้าสู่ชายแดนด้านตะวันตกตำรวจหลายสิบนายถูกส่งไปปิดเส้นทางทุกสาย บนรถบรรทุกก้องภพได้ยินเสียงเครื่องยนต์ที่กระหึ่มฝ่าความมืดความรู้สึกในใจเต็มไปด้วยความสับสนเขาคิดถึงอิสรภาพที่รออยู่ข้างหน้าแต่ก็คิดถึงโลงศพที่เขาใช้หนีออกมาทุกครั้งที่หลับตาเขามักเห็นภาพฝาปิดโลงที่บีบอัดจนหายใจไม่ออกราวกับเป็นคำสาปติดตัว ระหว่างที่รถกำลังมุ่งหน้าไปยังเขตป่าเสียงปืนก็เกิดขึ้นกระทันหันยางรถระเบิดดังสนั่นไฟฉายแรงสูงส่องมาจากรอบทิศตำรวจหน่วยพิเศษกรูเข้ามาล้อมทันทีคนลักลอบบางคนพยายามวิ่งหนีแต่ถูกจับกุมอย่างรวดเร็วความโกลาหลปะทุขึ้นท่ามกลางความมืด ก้องภพกดตัวลงกับพื้นรถพยายามหาทางออกเขาคว้ามีดสั้นที่ซ่อนมาในรองเท้าพุ่งตัวออกไปด้านข้างวิ่งฝ่าป่าไปอย่างบ้าคลั่งเสียงตะโกนหยุดเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่งั้นยิงดังก้องตามหลังแต่เขาไม่หยุดเขารู้ดีว่าเส้นทางตรงหน้านี้คือเส้นแบ่งระหว่างชีวิตและความตาย เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดกระสุนแหวกอากาศเฉียดข้างหูแต่ก้องภพยังคงวิ่งร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลจากกิ่งไม้และหินแหลมเลือดไหลเปื้อนเสื้อผ้าแต่หัวใจยังเต้นแรงด้วยความหวังสุดท้ายว่าจะหนีรอด ก้องภพวิ่งลึกเข้าไปในป่าความมืดและเสียงฝนที่กระหน่ำทำให้เส้นทางกลายเป็นโคลนเละเทะเขาสะดุดล้มหลายครั้งแต่ยังพยายามลุกขึ้นวิ่งต่อไปทั้งที่หอบหายใจแทบขาดใจเสียงไซเรนและเสียงสุนัขตำรวจดังแว่วไล่ตามมาใกล้ขึ้นทุกที เขามองเห็นลำธารเล็กๆที่ไหลเชี่ยวอยู่ด้านหน้าน้ำเย็นจัดสะท้อนแสงไฟฉายเป็นเส้นแวววาวก้องภพกระโจนลงไปทันทีใช้สองมือและแรงสุดท้ายว่ายตามกระแสน้ำเพื่อกลบกลิ่นและร่องรอยที่มาสามารถตามเจอได้น้ำกระแทกจนแทบสำลักแต่เขายังฝืนให้ตัวเองลอยไปเรื่อยๆ หลังจากว่ายอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงเขาก็ถูกพัดไปติดโขดหินริมตลิ่งร่างกายอ่อนแรงจนแทบยกแขนไม่ขึ้นเขาไต่ขึ้นไปนอนหอบหายใจบนพื้นดินชื้นแฉะสายฝนยังคงตกใส่หน้าเสียงไล่ล่าค่อยๆเลือนหายไปไกลแต่ความเจ็บปวดจากบาดแผลทั่วร่างกลับเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ ก้องภพนอนหลับตาหัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดเขาเริ่มคิดถึงอดีตความผิดที่เคยทำภาพใบหน้าของเหยื่อและครอบครัวที่สูญเสียปรากฏชัดขึ้นในหัวราวกับมีใครมากระซิบถามว่าทำไมต้องหนีทำไมไม่ยอมรับกรรม ท่ามกลางความทรมานนั้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินมาจากพุ่มไม้ร่างเล็กของหญิงชราคนหนึ่งถือไฟตะเกียงออกมาเธอสวมผ้าถุงและเสื้อเก่าๆสายตาเต็มไปด้วยความสงสารมากกว่าความกลัวเมื่อเห็นชายหนุ่มเลือดโชกนอนอยู่กับพื้นเธอรีบเดินเข้ามาพร้อมเอ่ยว่าลูกเอ๋ยเจ็บหนักนักหนามานี่แม่จะช่วยก้องภพตกใจเขาพยายามจะผลักไสแต่แรงที่เหลือแทบไม่มีหญิงชราพาเขาไปยังกระท่อมไม้เล็กๆกลางป่าจุดตะเกียงให้สว่างและเอาผ้าสะอาดมาเช็ดเลือดแม้ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่เธอกลับเลือกที่จะช่วยชีวิตไว้ ภายในความเงียบสงัดก้องภพรู้สึกถึงบางสิ่งที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความเมตตาที่แท้จริงเขามองหน้าแม่เฒ่าแล้วน้ำตาคลอเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีแต่ก็ยังไม่ลืมว่าตัวเองคือนักโทษประหารที่ถูกล่าและทุกข์ ก้องภพนอนนิ่งอยู่บนเสื่อเก่าๆในกระท่อมเสียงฝนด้านนอกยังคงตกกระหน่ำไม่หยุดไฟตะเกียงสั่นไหวตามแรงลมที่ลอดเข้ามาหญิงชรานั่งบดสมุนไพรพื้นบ้านแล้วค่อยๆทาลงบนบาดแผลของเขากลิ่นฉุนแต่จมูกแต่กลับให้ความรู้สึกอุ่นใจอย่างประหลาดเจ้าไปทำอะไรมากันแน่ถึงได้หนีหัวซุกหัวซุนแบบนี้หญิงชราถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาก้องภพเม้มปากแน่นไม่ตอบอะไรเขาเพียงเบือนหน้าหนีแต่แววตาเต็มไปด้วยความสับสน ไม่เป็นไรหรอกหากไม่อยากเล่าแต่จำไว้นะลูกคนเราหนีเวรกรรมไม่พ้นต่อให้หลบไปไกลแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องเจอคำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่กรีดลงกลางใจก้องภพสะดุ้งเฮือกภาพโลงศพที่เคยใช้หลบหนีแวบเข้ามาในหัวอีกครั้งราวกับเป็นสัญลักษณ์ของชะตากรรมที่เขาไม่อาจหลีกหนี คืนนั้นเขาแทบไม่ได้นอนเพียงมองเพดานไม้ไผ่และฟังเสียงฝนเขาคิดถึงชีวิตอิสระที่ฝันไว้แต่กลับพบว่ามันเต็มไปด้วยความกลัวความโดดเดี่ยวและความผิดที่ยังคงกัดกินหัวใจ เช้าวันรุ่งขึ้นหญิงชรานำข้าวต้มร้อนๆมาให้ก้องภพรับไว้เงียบๆมือสั่นเล็กน้อยเขามองใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นของแม่เฒ่าแล้วเกิดคำถามในใจว่าหากวันหนึ่งเธอรู้ว่าเขาเป็นนักโทษประหารจะยังคงเมตตาแบบนี้อยู่หรือไม่ ขณะเดียวกันภายนอกป่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารยังคงปูพรมค้นหาอย่างเข้มข้นหมาสนับสนุนการดมกลิ่นถูกปล่อยออกไปตามร่องรอยที่เลือนรางข่าวทางโทรทัศน์รายงานทุกชั่วโมงว่าประชาชนควรระวังชายอันตรายที่ยังหลบหนีอยู่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังก้องไปทั่วทั้งประเทศ ตกเย็นวันเดียวกันก้องภพตัดสินใจบอกลาแม่เฒ่าเขาไม่อยากให้ใครต้องเดือดร้อนเพราะเขาอีกแล้ว แต่ก่อนจะออกจากกระท่อมหญิงชรากลับยื่นถุงผ้าขนาดเล็กให้ข้างในมีเพียงข้าวสารเล็กน้อยกับน้ำดื่มหนึ่งขวด เอาไปเถอะลูกเดินทางไกลยังไงก็ต้องกินต้องดื่มขอให้เจอทางที่เจ้าตามหา ก้องภพก้มศีรษะรับน้ำตาไหลเงียบๆเขาเดินออกไปในความมืดของป่าโดยไม่หันกลับมาแต่เสียงของแม่เฒ่ายังคงก้องอยู่ในหัวหนีอย่างไรก็หนีใจตัวเองไม่พ้นหรอกลูก ก้องภพเดินลุยป่าต่อไปอย่างไร้จุดหมายเสียงจิ้งหรีดและกบร้องประสานกับเสียงลมพัดยอดไม้ดังวิววิวกลายเป็นเพื่อนเพียงไม่กี่อย่างที่ยังอยู่ข้างเขาความเหนื่อยล้าและบาดแผลที่ยังไม่หายทำให้ทุกย่างก้าวเหมือนการต่อสู้กับความตาย เขาเดินมาถึงหมู่บ้านเล็กๆริมป่าในตอนกลางคืนไฟจากบ้านเรือนสองสามหลังส่องสว่างอยู่ไกลๆก้องภพลังเลว่าจะเดินเข้าไปดีหรือไม่เพราะหากใครจำหน้าเขาได้ทุกอย่างก็จบสิ้นแต่ความหิวโหยและความหนาวเย็นทำให้เขาจำใจเดินเข้าใกล้ โชคดีที่มีงานวัดเล็กๆจัดขึ้นในหมู่บ้านผู้คนกำลังสนุกสนานไปกับแสงไฟและเสียงดนตรีก้องภพใช้โอกาสนี้ปะปนกับฝูงชนเขาคลุมหัวด้วยผ้าขาวม้าที่หยิบจากราวตากผ้าที่เจอระหว่างทางเดินหลบสายตาคนไปเรื่อยๆที่แผงขายของเขาซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างด้วยเงินที่เหลืออยู่น้อยนิดมือสั่นเมื่อยื่นเงินให้แม่ค้าเธอไม่เอะใจอะไรเพียงยิ้มแล้วบอกเดินทางปลอดภัยนะพ่อหนุ่มคำพูดนั้นแทงใจดำก้องภพรู้ดีว่าการเดินทางของเขาไม่ได้มีคำว่าปลอดภัยอยู่เลย ทันใดนั้นเสียงทีวีที่เปิดในแผงเกมยิงปากกาดังขึ้นข่าวด่วนปรากฏบนหน้าจอตำรวจยังคงเร่งล่าตัวก้องภพนักโทษประหารที่หลบหนีล่าสุดมีเบาะแสว่าอาจเคลื่อนไหวอยู่แถวภาคเหนือภาพใบหน้าของเขาขึ้นเต็มจอผู้คนรอบๆหยุดมองข่าวชั่วขณะ หัวใจก้องภพเต้นแรงเขาหันหลังช้าๆแล้วรีบเบียดฝูงชนออกไปทันทีแต่ก็มีชายหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งเหลือบตามองแล้วพูดกับเพื่อนเบาๆว่าหน้าคุ้นๆว่าเหมือนนักโทษในข่าวเลยคำพูดนั้นทำให้ก้องภพรู้ทันทีว่าทุกวินาทีต่อจากนี้คือความเสี่ยงสูงสุด เขาวิ่งออกจากงานวัดมุ่งหน้าสู่เส้นทางเปลี่ยวที่ทอดยาวไปยังภูเขาท้องฟ้าเริ่มมีเสียงฟ้าร้องแสงแลบสว่างวาบราวกับประกาศว่าพายุใหญ่กำลังจะมาขณะเดียวกันเสียงไซเรนก็ดังขึ้นจากถนนด้านหลังราวกับชะตากำลังบีบให้เขาต้องตัดสินใจครั้งสำคัญว่าจะหนีต่อไปหรือหยุดทุกอย่างเสียที ก้องภพวิ่งฝ่าสายฝนที่สาดกระหน่ำถนนลูกรังเต็มไปด้วยโคลนเหนียวหนืดจนรองเท้าแทบจะหลุดทุกก้าวเสียงไซเรนดังไล่ตามมาเรื่อยๆแสงไฟจากรถตำรวจสะท้อนเป็นเงาวูบวาบในความมืดเขาหันมองข้างหลังเพียงเสี้ยววินาทีแล้วกัดฟันวิ่งต่อ เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดกระสุนเจาะผ่านกิ่งไม้จนแตกกระจายเศษไม้กระเด็นใส่แก้มก้องภพจนเลือดซิบแต่เขาไม่หยุดเขาพุ่งตัวลงในทุ่งหญ้าสูงหอบหายใจแรงราวกับปอดจะแตกออก ท่ามกลางความสิ้นหวังเขามองเห็นกระท่อมเล็กๆร้างอยู่กลางทุ่งแสงฟ้าแลบส่องให้เห็นชัดก้องภพรีบวิ่งเข้าไปแล้วผลักประตูไม้เก่าที่ผุพังเข้าไปด้านในภายในมืดและเงียบมีเพียงฝุ่นและใยแมงมุมหนาทึบเขาทรุดตัวลงกับพื้นพยายามควบคุมลมหายใจให้เงียบที่สุด ไม่นานนักเสียงฝีเท้าหนักๆของตำรวจและสุนัขดมกลิ่นก็ดังเข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีเสียงคนตะโกนค้นให้ทั่วอย่าให้มันหนีไปได้ดังสะท้อนเข้ามาในกระท่อมร้างหัวใจก้องภพเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เขาเหลือบมองผ่านช่องไม้ที่แตกหักเห็นเงาไฟฉายกวาดไปมารอบๆกระท่อมเสียงหมาเห่าอย่างบ้าคลั่งจนขนลุกซู่ก้องภพกำมีดสั้นในมือแน่นความคิดฟุ้งซ่านผุดขึ้นในหัว ถ้าถูกจับได้คราวนี้เขาจะไม่มีวันมีโอกาสหนีอีก แต่ถ้าจะสู้เขาก็อาจต้องฆ่าเพิ่ม น้ำตาซึมออกมาโดยไม่รู้ตัวเขาไม่ได้กลัวตาย แต่เขากลัวว่าทุกสิ่งที่ทำมาจะเป็นตราบาปที่ไม่มีวันชำระ ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากข้างนอกเป็นเสียงของตำรวจนายหนึ่งตะโกนว่าเจอร่องรอยมันแล้ว ไปทางภูเขา กลุ่มเจ้าหน้าที่รีบวิ่งออกไปอีกทิศหนึ่งเสียงเห่าของสุนัขค่อยๆ ไกลออกไปทิ้งไว้เพียงความเงียบในความมืด ก้องภพนั่งนิ่งเหมือนรูปปั้นร่างกายสั่นเทาเขารู้ว่าตัวเองเพิ่งรอดจากคมมีดแห่งโชคชะตาไปอีกครั้งแต่ลึกๆ ในใจเขากลับรู้สึกชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าเส้นทางที่เขาเลือกเดินมันกำลังพาเขาเข้าใกล้ทางตันทุกที ก้องภพซบหน้าลงกับเข่าหอบหายใจหนักราวกับคนที่ถูกดึงชีวิตไปครึ่งหนึ่งกลิ่นอับในกระท่อมร้างคลุ้งเต็มไปหมดแต่ยังดีกว่ากลิ่นดินปนเลือดที่ติดตามตัวเขามาตลอด เขานั่งเงียบอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงกว่าที่จะมั่นใจว่าตำรวจเคลื่อนไปไกลแล้ว เขาลุกขึ้นอย่างช้าๆสายตากวาดมองรอบๆกระท่อมพบเพียงลังไม้เก่าๆและเสื่อขาดๆเขาคิดในใจว่าที่นี่อาจใช้เป็นที่ซ่อนตัวได้ชั่วคราว แต่ก็รู้ดีว่าไม่นานตำรวจก็จะกลับมาตรวจอีกครั้ง เสียงฟ้าร้องดังสนั่นแสงแลบสว่างทำให้เขาเห็นเงาตัวเองสะท้อนบนผนังไม้แววตาในเงานั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวังก้องภพกัดฟันถามตัวเองเบาๆ นี่กูยังหนีไปเพื่ออะไร เพื่อมีชีวิตหรือเพื่อหลอกตัวเอง คืนนั้นเขานอนตะแคงข้างบนพื้นแข็งเย็นความเหนื่อยล้าทำให้เผลอหลับไปแต่ความฝันกลับตามหลอกหลอนเขาฝันเห็นโลงศพใบเดิมที่ใช้หลบหนีฝาปิดค่อยๆเลื่อนเข้าหาเขาเสียงเคาะจากด้านนอกดังสะท้อนเขาตะโกนจนสุดเสียงแต่ไม่มีใครเปิดให้เขาสะดุ้งตื่นน้ำตาไหลอาบแก้มในความมืด รุ่งเช้าก้องภพเดินออกจากกระท่อมมุ่งหน้าสู่ภูเขาสูงที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าเขาตัดสินใจว่าจะเดินไปให้ไกลที่สุดไม่ว่าเส้นทางนั้นจะพาไปประเทศเพื่อนบ้านหรือเหวลึกเขาไม่สนใจแล้วสิ่งเดียวที่เขาต้องการคือการหลุดพ้น แต่ทุกย่างก้าวกลับเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆราวกับพื้นดินเองก็ไม่ต้องการให้เขาหนีไปอีกเสียงลมพัดต้นไม้ครวญครางเหมือนเสียงคร่ำครวญของเหยื่อที่เคยล้มตายเพราะเขา จนเมื่อเดินมาถึงลำธารสายเล็กเขานั่งลงริมตลิ่งใช้น้ำเย็นล้างหน้าและบาดแผลมองภาพสะท้อนในน้ำที่บิดเบี้ยวเหมือนไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไปเขาหัวเราะออกมาเบาๆอย่างบ้าคลั่งแล้วพึมพำว่าบางทีโลงศพก็คือที่ของกูจริงๆ เสียงแตกกิ่งไม้ดังขึ้นจากหลังพุ่มก้องภพเงยหน้าทันทีแสงไฟฉายสาดเข้าตาเสียงปืนขึ้นลำดังแชะพร้อมเสียงคำรามของตำรวจว่าก้องภพ มึงหมดทางหนีแล้วยอมมอบตัวซะหัวใจเขาเต้นแรงราวกับจะทะลุอกมือกำมีดแน่นแต่สายตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความลังเล นี่อาจเป็นวินาทีสุดท้ายของชีวิตที่เขาต้องเลือกทางเอง ก้องภพยืนนิ่งอยู่ริมลำธารมือยังคงกำมีดสั้นแน่นแสงไฟฉายจากตำรวจสะท้อนน้ำทำให้เขามองเห็นตัวเองในความบิดเบี้ยวเงาของชายผู้ต้องโทษประหารที่หลบหนีโผล่ขึ้นมาเต็มตาเขาเคยฝันว่าการหนีครั้งนี้จะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ตอนนี้ความจริงกลับทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกล้อมด้วยกำแพงของชะตากรรม เสียงไซเรนและเสียงคำสั่งของตำรวจดังรอบทิศก้องภพรู้ดีว่าเส้นทางหลบหนีที่เหลืออยู่แทบไม่มีอีกแล้วเขาเคยผ่านป่าลึกหมู่บ้านเล็กๆ และแม่น้ำเชี่ยว แต่ทุกที่ยังไม่ปลอดภัยเพราะร่องรอยและข่าวลือเกี่ยวกับเขาได้แพร่ไปทั่วประเทศแล้ว เขายกมือขึ้นสั้นๆ ให้ตัวเองสงบลมหายใจสั่นเครือ และมือสั่นไปตามแรงกลัว และความเหนื่อยล้าทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนถูกเบียบให้เลือกทางตายทางชีวิต เขารู้ว่าหากสู้ต่อโอกาสรอดชีวิตแทบเป็นศูนย์แต่หากยอมมอบตัวเขาก็ต้องเผชิญกับการประหารจริงๆ ก้องภพเริ่มคิดถึงแม่เฒ่ากลางป่าที่เคยช่วยชีวิตเขาเธอสอนว่าหนีอย่างไรก็หนีใจตัวเองไม่พ้นคำพูดนั้นเหมือนกระแทกลงตรงใจเขานั่งลงริมลำธารมองน้ำไหลผ่านไปอย่างไม่หยุดเขาสังเกตเห็นภาพสะท้อนตัวเองในน้ำร่างเต็มไปด้วยเลือดโคลนและบาดแผลเขาต้องเลือกแล้วว่าชีวิตที่เหลือจะเป็นอย่างไร เสียงปืนดังใกล้ขึ้นทุกทีก้องภพตัดสินใจอย่างรวดเร็วเขาปล่อยมีดลงพื้นยกมือขึ้นเหนือหัวหันไปมองเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้พร้อมกับสุนัขดมกลิ่นที่คอยติดตามเขาเห็นหน้าเพื่อนร่วมทีมตำรวจหลายคนเต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่สายตาของหัวหน้าทีมแฝงความสงสารอยู่เล็กน้อย ก้องภพหยุดเดี๋ยวนี้เราไม่อยากให้ใครเป็นอะไรทั้งนั้นหัวหน้าทีมตะโกนพร้อมยกมือให้นิ่ง เขาหอบหายใจหนักแต่ก็พยักหน้าปล่อยตัวเองให้ตำรวจเข้ามาควบคุมแม้ใจจะเต้นแรงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ในความอึดอัดนั้นเขารู้สึกได้ถึงความปลอดภัยอย่างแปลกประหลาดเป็นครั้งแรกที่เขาไม่ต้องหนีไม่ต้องคิดว่าจะถูกล้อมหรือคิดแผนซับซ้อนอีกต่อไป หลังจากถูกควบคุมตัวก้องภพถูกพาตัวไปยังโรงพักใกล้สุดทางหลบหนีเจ้าหน้าที่ตรวจบาดแผลและให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นพยาบาลท้องถิ่นเข้ามาเช็ดทำความสะอาดบาดแผลขณะที่เขานอนนิ่งเขามองเพดานด้วยสายตาว่างเปล่าความคิดต่างๆวิ่งเข้ามาในหัว ความผิดความผิดหวังความกลัวความโล่งใจความสับสนทั้งหมดปะปนกันจนแทบไม่สามารถแยกออก เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงก้องภพถูกพาตัวเข้าสู่ห้องสอบสวนนักสืบหลายคนเข้ามาถามคำถามต่อเนื่องเขาพยายามตอบอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่ปกปิดมากเกินไปแต่บางเรื่องยังคงเก็บไว้ในใจความคิดเกี่ยวกับโลงศพการวางแผนหลบหนีการตัดสินใจที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังทุกอย่างถูกเก็บเป็นความลับในใจเขา นายรู้หรือไม่สิ่งที่นายทำมันร้ายแรงมากนักสืบคนหนึ่งกล่าวน้ำเสียงจริงจังแต่ไม่แข็งกร้าวก้องภพเพียงพยักหน้าเขารู้ดีว่าโทษและการลงทัณฑ์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ วันต่อมาข่าวการจับตัวก้องภพแพร่กระจายอย่างรวดเร็วผู้คนในประเทศทั้งตื่นเต้นและตกใจการแสดงความคิดเห็นแตกออกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งตำหนิการกระทำของเขาอย่างรุนแรงอีกฝั่งหนึ่งกลับแสดงความเห็นใจแม้แต่คนที่เคยตกเป็นเหยื่อของเขาก็เริ่มตั้งคำถามกับความเป็นมนุษย์และสภาพจิตใจที่นำไปสู่เหตุการณ์นี้ ก้องภพถูกส่งตัวไปยังเรือนจำชั้นสูงเตรียมการดำเนินคดีและศาลตัดสินในช่วงเวลานั้นเขาได้คิดทบทวนชีวิตทั้งหมดทุกการกระทำทุกแผนการหลบหนีทุกความโหดร้ายและความผิดหวังเขานั่งเงียบอยู่ในห้องขังมองผนังปูนเปลือยและคิดถึงแม่เฒ่าที่ช่วยชีวิตเขาคำพูดของเธอหนีใจตัวเองไม่พ้นกลายเป็นสิ่งที่ฝังลึกในใจ ก้องภพเริ่มจดบันทึกเขียนทุกอย่างลงในสมุดเล่มเล็กทั้งความคิดความทรงจำความรู้สึกผิดความหวาดกลัวและแม้กระทั่งความโล่งใจเมื่อรอดชีวิตจากการไล่ล่าเขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่การเขียนช่วยให้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขายังมีความหมายแม้จะสั้นหรือเต็มไปด้วยความผิด ศาลตัดสินลงโทษตามกฎหมายก้องภพถูกตัดสินให้รับโทษสูงสุดแต่ก่อนถึงวันประหารเขาได้รับโอกาสให้เข้าร่วมโครงการฟื้นฟูจิตใจและการบำบัดพนักงานจิตเวชและนักจิตวิทยาเข้ามาช่วยให้เขาเข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้าใจเหตุผลที่ทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาดและเริ่มมองหาหนทางที่สามารถคืนความเป็นมนุษย์ให้ตัวเอง ในเรือนจำก้องภพได้พบกับนักโทษอื่นๆ ที่มีเรื่องราวต่างกันไปเขาเริ่มเรียนรู้การอยู่ร่วมกับคนอื่นเริ่มเข้าใจความรู้สึกของเหยื่อและเริ่มช่วยเหลือเพื่อนนักโทษบางคนให้ฟื้นฟูตัวเองเขาเล่าเรื่องราวและความคิดของตัวเองให้เพื่อนฟังบางครั้งก็ร้องไห้บางครั้งก็หัวเราะอย่างบ้าๆแต่ทั้งหมดช่วยให้เขาเข้าใจชีวิตและโทษที่ตัวเองต้องเผชิญ หลายเดือนผ่านไปก้องภพเริ่มเขียนบันทึกยาวขึ้นเขาตั้งชื่อมันว่าโลงศพของชีวิตเป็นการบันทึกความจริงทั้งหมดที่เขาเคยหลบซ่อนไม่ใช่แค่การหลบหนีทางกายแต่รวมถึงการหลบหนีทางใจเขาเขียนถึงความกลัวความผิดความโหยหาอิสรภาพและความหวังเล็กๆว่าแม้เขาจะถูกจำคุกแต่ใจเขายังสามารถเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงได้ ในคืนหนึ่งขณะนอนอยู่บนเตียงเหล็กก้องภพมองดาวผ่านหน้าต่างเหล็กกรงฟ้าดวงดาวกระพริบเล็กๆในความมืดเขารู้สึกถึงความสงบครั้งแรกในชีวิตแม้จะอยู่ในเรือนจำแต่ในใจเขาเหมือนมีแสงเล็กๆที่ให้ความหวังเขาเข้าใจว่าอิสระที่แท้จริงไม่ใช่การหนีจากโลงศพหรือจากตำรวจแต่อิสระคือการยอมรับความจริงยอมรับชะตากรรมและเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง ก้องภพตัดสินใจว่าวันหนึ่งเมื่อเขาได้รับโอกาสออกจากเรือนจำเขาจะใช้ชีวิตใหม่ด้วยความซื่อสัตย์และสร้างสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเขาจะไม่ลืมความผิดพลาดที่ผ่านมาแต่จะไม่ให้มันนิ่งอยู่เป็นบ่วงรัดตัวเองอีกต่อไป เวลาผ่านไปก้องภพเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆแต่ชัดเจนผู้คุมเริ่มสังเกตเห็นว่าเขามีความคิดสร้างสรรค์เริ่มช่วยงานเพื่อนนักโทษและไม่ก่อเรื่องวุ่นวายอีกความเงียบสงบและการมุ่งมั่นของเขาเริ่มทำให้เจ้าหน้าที่บางคนมองเขาแตกต่างออกไป ในที่สุดศาลและเจ้าหน้าที่เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเขาโทษบางส่วนถูกลดลงเป็นการจำคุกตลอดชีวิตโดยมีโอกาสประพฤติใหม่และก้องภพได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่สุดของชีวิตว่าแม้โลกภายนอกเต็มไปด้วยอันตรายและความเลวร้ายแต่โลกภายในตัวเองก็สำคัญไม่แพ้กันการให้อภัยตัวเองและเรียนรู้จากความผิดคือเส้นทางเดียวสู่การมีชีวิตที่แท้จริง หลายปีผ่านไปก้องภพกลายเป็นชายที่แตกต่างเขาไม่ใช่นักโทษประหารที่เคยโด่งดังอีกต่อไปแต่กลายเป็นผู้ชายที่เข้าใจชีวิตเข้าใจความผิดและเข้าใจว่าแม้โลงศพจะเป็นเครื่องหมายของความตายแต่ก็เป็นสัญลักษณ์ให้เขาเรียนรู้คุณค่าของชีวิตใหม่ สุดท้ายก้องภพนั่งอยู่ริมหน้าต่างห้องขังมองพระอาทิตย์ขึ้นฟ้าสีส้มทองสาดลงบนพื้นคอนกรีตเขารู้สึกถึงความสงบลมหายใจยาวๆและความหวังที่แผ่วเบาเขารู้ว่าแม้โลกภายนอกอาจไม่ยุติธรรมแต่ใจของเขาได้เรียนรู้ว่าอิสรภาพที่แท้จริงเกิดจากความเข้าใจและการยอมรับตัวเอง เขารู้ดีว่าชีวิตหลังจากนี้จะยังไม่ง่ายแต่เขาพร้อมแล้วที่จะก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่หนักแน่นขึ้นและความเข้าใจว่าแม้โลงศพและความตายจะเคยเป็นเครื่องมือของความกลัวแต่ชีวิตยังคงต้องดำเนินต่อไปด้วยความหวังและการเรียนรู้ ก้องภพปิดตายิ้มบางๆรู้สึกถึงแสงอรุณที่อบอุ่นสาดเข้ามามันเป็นสัญญาณว่าไม่ว่าสิ่งที่ผ่านมาเลวร้ายเพียงใดชีวิตก็ยังคงส่องแสงต่อไป